สวัสดีครับพบกับ vlog PP125 ประจำวันอังคารที่ 20 พฤศจิกายน ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม 1 สัปดาห์ หรือเป็นที่เขาเรียกว่า Thanksgiving Break ซึ่ง Thanksgiving Break เนี่ยก็ไม่เคยสนใจมาก่อนเหมือนกันว่ามันเป็นวันอะไร รู้แต่ว่ามันหยุดไป 1 สัปดาห์ก็ดีใจ Thanksgiving เนี่ยเป็น วันพฤหัสที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายน ในสมัยก่อนประมาณปี1คริสตศักราชที่ 1600 เขาเป็นเหมือนกับฉลองเก็บเกี่ยวพืชผลเพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงท้ายปี ก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาหลังจากที่เก็บเกี่ยวพืชผลเรียบร้อยแล้ว จนไล่มาถึงตอนปัจจุบันนี้ก็เป็นแค่เหมือนกับเป็นวันหยุดแห่งชาติแล้วกัน เป็นวันที่ครอบครัวจะมารวมกันกินอาหารซึ่งอาหารประจำวันนี้ก็คือวันไก่งวง ซึ่งหลักๆก็จะมีประเทศที่ฉลองกันอยู่2ประเทศก็คือสหรัฐอเมริกากับแคนาดา ประเทศอื่นๆก็เหมือนจะมีเทศกาลคล้ายๆกันเพียงเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ harvest การเก็บเกี่ยวพืชผลแต่ว่าคง ไม่ได้มี พื้นฐานมาจากที่เดียวกัน ก็หลังจากวัน Thanksgiving เนี่ยจะเป็นวันที่โด่งดังอีกวันหนึ่งชื่อเรียกว่า Black Friday ลองไปอ่านเหมือนกันว่าที่มามันคืออะไร แต่ว่าเหมือนกับจะมีข้อมูลหลายแหล่งมันขัดแย้งกัน ก็ประมาณว่าวัน Black Friday เป็นวันที่ร้านขายของจะลดกระหน่ำ แล้วคนก็จะไปต่อแถวซื้อแบบว่ายาวเหยียดแย่งยื้อกระชากลากดึงกันโหดร้ายมาก ซึ่งร้านก็จะเปิดตั้งแต่ประมาณตี 4ของวันศุกร์ หลังจากวัน Thanksgiving ที่บอก ก็เพราะว่า Thanksgiving เป็นหยุดก็เลยมีคนเยอะ แล้วก็ร้านก็จะเอาโปรโมชั่นเอาส่วนลดกันมาเต็ม ก็เคยได้ข่าวหนักๆเหมือนกันว่ามีแย่งกันจนแบบเหยียบกันตาย ก็รุนแรงอยู่ก็เคยปีก่อนๆก็เคยไปซื้อเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้ไปต่อแถวยาวก็แค่ไปซื้อรองเท้าซื้อเสื้อ แล้วก็เมื่อวานไม่ใช่สิ เมื่อวันอาทิตย์ไปเที่ยวชิคาโกมา ก็ตอนแรกว่าจะอัดวิดีโอตรงที่นู่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้อัดเพราะว่าเดินไปเดินมา กินร้านอาหารกินอะไรกัน ไม่มีเวลาส่วนตัวไปออกไปอัดหาวิวสวยๆเลย ก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรมาบ้างแหละ ก็จะ เป็นภาพสั้นๆ พูดประกอบไปแล้วกัน สำหรับที่แรกที่ไปก็คือ The Field Museum เป็นพิพิธภัณฑ์ในเมืองชิคาโกที่ใหญ่มาก ใหญ่ประมาณ 3 ชั้น แล้วก็มีแสดงต่างๆ นอกจากพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ที่จัดแสดงไว้แล้วมีโรงหนัง3มิติขนาดเล็กอยู่ ที่ไปดูกันมา ที่แรกที่เข้าไปดูก็ที่นี่ครับ Extreme Mammals เป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงด้วยนมก็จะมีที่สุดในต่างๆ เช่นใหญ่ที่สุดเล็กที่สุด เร็วที่สุด บินได้ไกลที่สุด หรือจะมี ความสามารถแปลกๆของสัตว์เลี้ยงด้วยนมที่เรานึกไม่ถึงกัน พิพิธภัณฑ์ที่2ที่เราไปก็คือมหาราชาเป็น ส่วนจัดแสดงของเสื้อผ้าและก็ประวัติรูปภาพต่างๆของ มหาราชาในประเทศอินเดีย ก็ที่ติดตาสุดอันนึงก็คือจะมีบอร์ดเกมอันนึงของอินเดียซึ่งเป็นกล่องกล่องนึงแต่ว่าเป็นเกมได้ทั้งหมด11แบบพับ ออกมาเป็นกระดานแบบต่างๆได้ ก็เขาห้ามถ่ายรูปก็เสียดายเหมือนกันก็อยากรู้อยู่ว่ามันมีเกมอะไรบ้าง แล้วก็กล่องมันดูสวยหรูหรามาก อันสุดท้ายก็จะเป็น Underground Adventure ก็เป็น แบบจำลองของโลกใต้ดินก็จะมีพวก แมลงต่างๆที่อาศัยอยู่ แล้วก็ระบบนิเวศวิทยา สามวันก่อนเนี่ยก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนจัดแสดงที่พิเศษ ซึ่งจะพับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปในแต่ละ ปีหรือครึ่งปีก็ไม่แน่ใจ แล้วก็จะมีส่วนอื่นๆที่จัดแสดงอยู่ตลอดอยู่แล้ว เช่นเมื่อกี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับ DNA เป็นห้องทดลอง แล้วก็จะมี พิพิธภัณฑ์เก็บเกี่ยวกับเจมเก็บอัญมณี แล้วก็อันนี้อย่างที่เห็นก็คือหยกเจด นั่นเอง อันนี้เป็นร้านข้าวโพดที่ขึ้นชื่อ ร้านหนึ่งในชิคาโกชื่อร้านกาเรต ด้วยความกรอบอร่อยที่สามารถเก็บไว้ได้เป็นวันๆโดยยังคงความกรอบไว้อยู่ ก็ทุกครั้งที่มาเมืองเนี่ยก็มากินตลอด ก็จะมีข้าวโพดแบบใส่เนย ใส่คาราเมล หรือว่าใส่ถั่ว จากป้ายราคาก็จะดูแปลกๆว่าทำไมเลขมัน รู้สึกเหมือนคูณมันไม่ได้อัตราส่วน โฆษณาวอดก้ารสเค้กกับคาราเมล แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นป้ายโฆษณาในสถานีรถไฟใต้ดินของที่นี่ ว่าจะถ่ายรูปสถานีรถไฟบนดินมาก็ลืม อีกประมาณเดือนกว่าๆถึงจะถึงวันคริสต์มาสแต่ว่าที่นี่เขาก็เริ่มตกแต่งแสงสีกันตามถนนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ไปเดินเล่นในตัวเมือง ก็จะเห็นไฟประดับตามต้นไม้ ตอนนี้ก็ยังเป็นไฟแสงอยู่แต่ว่าพอถึงช่วงคริสต์มาสก็คงจะมีตัวประดับเป็นสีเขียวสีแดง ก็อีกประมาณเดือนกว่าๆจริงๆก็ไปกินร้านอาหารมาหลายร้านอยู่เพราะว่าหลักๆแล้วรุ่นพี่ที่เขาชวนไปเนี่ยไปเพื่อไปกินร้านอาหารนานาชาติ แต่ว่าเนื่องจากรู้ว่าการโพสต์รูปอาหารบน Facebook เนี่ยมันเป็นบาปก็ละไว้แล้วกัน ก็มีภาพที่ไปเที่ยวมาก็เท่านี้แหละครับ กลับมาเจอ vlog VP125 ได้ใหม่ในวันพฤหัสกับจ๊อบนะครับ